สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam U S A ค่ะ วันนี้นะคะทุกคน นี่ยายมะลิก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะออกเดินทางอากาศหนาวที่นี่ ยังอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ นี่ เราต้องใส่หมวกนี่ปิดหูเลย <laughs> จะออกไปกินข้าวข้างนอกกับหลานสาวแล้วก็แฟนเขาวันนี้ เราจะไปกินอาหารอิตาลีกันนะคะ วันนี้ไปดูกันว่า หน้าตาอาหารอิตาลีเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะทุก คน
Ça, c'est du, du piment
Allez, je te laisse, tu m'envoies ses
วันนี้เราจะมา
pourri.
coordonnées.
กินอาหารอิตาเลียนนะคะ
Allez. Allez, ciao.
อืมนี่คือน้ำเปล่า อันนี้คือ พริก
Putain, il est rapide, lui.
อืม อันนี้เขาก็
Elle n'a même pas reçu encore ses entrées, elle s'est pas trompée de table.
จะเสิร์ฟขนมปัง ก่อนแบบนี้
Non, je lui dis envoyez tout, moi.
Ah oui, oui, oui.
อืม นี่กินอาหารอิตาเลียน นี่คือ นี่คือเมนูนะคะ อืม มากับทุกคนตอนนี้ก็อาหารก็มา แล้ว เราก็จะเป็น
You can put inside
อิตาเลียนวันหนึ่งนะคะ ทุก
Mais tu
and eat.
คนวันนี้
elle tape dedans,
นี่
Bah, c'est ce
c'est rien.
ก็คือพิซซ่า
que je lui ai dit. Je lui ai dit tu peux les mettre dans la pizza.
โอ้ลูกอาชีสก้อนใหญ่มาก นี่นะกินเนื้อไก่อืมเนี่ยไก่ก็ชีสเลยนะเอาชีสเอาไก่นึกว่าชีส So this is pizza also or no?
Yes, it's pizza the cover.
Pizza. Oh yeah. อ๋ออืมนี่ก็คือจะเป็น ออเดอร์
Her name is Carlson.
Carson.
Yes.
This is Carson. About this one, what name?
Pizza?
Pizza. The what this one Carson?
Yes, Carlson.
อ๋อ About this one, what name?
He's a we start
Caponata.
Carponata.
Carbonata. อันนี้
Caponata,
hot pepper.
peperone,
Pepero. About this one.
euh,
Comment on dit? Je sais pas, dis-le en italien.
parmigiana, et zucchini.
Zucchini, zucchini and mushroom.
Zucchini.
Oh, and hot pepper. Ah, okay. Mm, mm, mm.
T'as pris quoi, toi?
Eat.
Moi, c'est
T'as pris, t'as pris quoi, toi? T'as pris une pizza aussi?
<laughs>
อ่า อ่า
tourné au fromage.
นี่คนที่มากินด้วยนะครับวันนี้ Good, good, good.
Good.
อ่า good อ่า good อ่า good. นี่เรามาประเทศฝรั่งเศสทั้งทีเราต้องกินอาหารอิตาเลียน อืมอืมอืม
J'ai pas, j'ai pas l'italien.
อืม I talking about I be here in French. I have to eat French mm, food. Yeah. Mm. <laughs> อืมอืมอืมอันนี้อร่อยอืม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 ลองดูอ๋ออันนี้เนี่ยอืมอืมคนเริ่มมาแล้วอืมอืมค่ะทุกคนมีมะกอกด้วยเนี่ยคือมะกอกอืมอืมอืม อืม แซ่บเลย อืมแซ่บ อืม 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 มะกอกสดมาก อืม อืม อันนี้คือพริก อันนี้น้อยเลย ไม่รสชาติเยอะนะ มาค่ะทุกคนนี่ เราก็สั่งสปาเกตตี้นะคะ แซ่บๆเลยอืม ก็จะเป็นพาร์เมซานชีสคิดว่านะเนี่ย เราก็จะใส่โรยข้างหน้าข้างบน อืม อืม มาด้วยกันคนละภาษาเออเอออย่างเดียว ไม่รู้พูดอะไรไม่รู้เรื่อง คือเออไว้ก่อน มาด้วยกันแต่คนละภาษา อืม คนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษคนหนึ่งพูดฝรั่งเศสอืม
Hein?
Pas peur.
อืม เราก็จะมาลองเส้นนะคะ เส้นสปาเกตตี้ อืม
La femme est là.
สปาเกตตี้อันนี้เป็นฝรั่งหนึ่งวันกินสปาเกตตี้
Je le sais.
แมส อืม มาค่ะทุกคนแซ่บๆสปาเกตตี้ What do you call this one?
Calçon.
Calzone? อ่านี่ calzone พิซซ่า Calzone with cheese. อ่าโอเคอืมโอเค คือมาหาผู้สาวอีกแล้วเนี่ย คือมาหาผู้สาวอีกแล้วเนี่ย โอ้ <laughs> ดีใจจัง
Cut, cut, cut. After he go everywhere.
อืม อืม เดี๋ยวก็มาหาผู้สาวอีกแล้วเนี่ยสัน อืม
Voilà.
อืม
Oui, j'ai
อืมอืม
quatre fromages.
เราเป็นคนอิตาลีอืมอืม
Hein?
อืมอืม
Hein?
Non.
อืม good อืมอืมอ๋อเราเป็นคนอิตาลีเพราะงั้นเราเป็นคนอยู่นี่เรามาอยู่นี่มาที่มาที่งานเรามาเที่ยวอืม So he from Italy ฮะ
On te connaît au moins.
อืม <laughs>
On te connaît.
อืมอืม
Heureusement.
เขากินเขากินช้อนเรากินมือ
J'ai jamais vu.
อืม ง่ายกว่า <laughs> อืมอืม
Mais,
The owner is come. Is him.
ฮะ
The owner. How all you give to him?
That's the owner
The owner is him. How all you give to him?
this one
T'as vu?
oui, bah, oui,
I only give
thirty-two.
oh yeah
Yes. Yes. Il a quel âge Massimo?
เอาไว้ยังเรา น่าบ่เข้าใจ
No, sorry, thirty-nine.
thirty-nine
Yeah.
oh yeah he's still young
moi, soixante-dix ans.
ฮะ
Ah, ok, d'accord.
What's that
fifty-five.
thirty ฮะ
fifty-five.
fifty-five อ๋อ you look young you still young
Il est toujours jeune.
อืม still young
Single.
Ah,
This is the driver.
อืม
See?
ah, moi, je paye pas.
That was that was to who
He put the order every night. He go in uh, where and he go.
อืม
Why you want to know? In Belgium, I'm in Belgium.
อืมอืม
I already show you in Amsterdam.
<laughs> เนี่ย
What?
นี่นะคะทุกคน
J'arrivais pas à fermer la porte.
อันนี้คือโค้ก from Italy นะคะทุกคน นี่
Il n'y a rien qui te...
นี่คือขวดโค้กนะคะ
Il faut laisser le repos.
from Italy หลังมาจากอิตาลี
Et ça vient d'où?
อันนี้คือโค้ก
Non, il faut que tu prennes des.
อืม
Tu te fasses soigner, tu prennes des anti-inflammatoires.
โค้ก มาจากอิตาลี อืม นึกว่าเบียร์ที่ไหนได้ขวด
Ça vient d'où? C'est une- c'est un nerf qui est coincé.
โค้ก อืม
Ah, c'est nerveux.
อิตาลีก็จะมีทุกอย่างอิตาลีแม้กระทั่งน้ำอันนี้ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำก็มาจากอิตาลีเหมือนกัน อืม อิตาเลียนเขาเรียกอิตาเลียน over here
C'est quoi ça, c'est son diplôme, non?
everything from Italian อืม นี่คือ นี่คือขวด
Il fait le championnat du monde, des fois.
น้ำจากอิตาลีนะคะ นี่
Et c'est quoi?
<coughs> จักเขาหัวเราะ อะไรกัน
C'est pas vrai.
<laughs> ถูกใจถูกใจ
C'est ton ami.
Et je rigole, mais lui aussi, tu la gueule.
<laughs> มา ด้วยกันคนละภาษา พูดทั้งไทยภาษาอังกฤษภาษา ฝรั่งเศส
Du coup, j'étais en train de dire, putain, encore en train de travailler, t'as pas fini?
อิตาเลียนแกเป็นคนอิตาเลียน
Comment
เค้ก with สตรอเบอรี่นะคะทุกคน
Tiramisu à la fraise.
Tiramisu fraise.
ฮะ
Tiramisu. Tiramisu fraise.
ซีฮามีทุนเท
Non, tiramisu stambali.
Fraise.
ซีฮามิซูสตรอเบอรี่
Yes.
อ่าซี <laughs> ภาษาฝรั่งเศส
Tiramisu is Italia. Is cake Italia.
ซีลามิซูอิตาเลียนอ่ะ อืม Let me see your coffee. Is that coffee?
Ouais. C'est
Coffee?
café.
โอ้ยจะมาถวยหน่อยสิยิ้มเลยนี่แม่ Why is too small?
Espresso.
Espresso?
Ouais.
Oh, this one is espresso. That's why one shot, double shot. One shot, one shot, one. The coffee, coffee.
Is he?
This one เจ้าของร้านนะคะทุกคน อืมนี่คือเจ้าของร้าน
Hello, hello.
Hello. This is a Italian restaurant. He's the owner of the restaurant here. Mm. So, what's your name?
Ah,
Name?
Massimo, Massimo.
Massimo. ชื่อ เจ้าของร้าน Massimo นี่นี่คือขนมหวานที่เขาทำนะคะ อร่อย นี่คือขนมหวานนะคะ
Magnifique.
Tiens.
เออเออ อันนี้กินข้าวแล้วก็พูดกัน
Elle nous enregistre.
C'est pas grave.
สนุกสนานเฮฮานะคะ
De
ทุกคนอืม
toute façon, je les connais pas, vous, là-bas.
แลกเปลี่ยนภาษากันภาษาอิตาลีภาษาแฟรนช์ภาษาไทยทุกคน ชั้นใต้ดินด้วยดีดีค่ะมีชั้นใต้ดินด้วย อืม อืมมาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้ว เราก็จะกลับบ้านว้ายอากาศหนาวมากอ่ะว้ายหนาวอืมหนาวหู อืมหนาว กินข้าวอิ่มแล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะทุกคนเอ้ยว้ายหนาวหนาวนู่นร้านอาหารอิตาเลียนก็อยู่ฝั่งข้างหลังตรงโน้น อืม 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 เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะว้ายหนาวมาก อากาศเย็น หนาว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 มากโอเคค่ะทุกคน เจอกันที่บ้านนะคะ ตอนนี้หนาวมากว้ายปากสั่นก็พาทุกคนไปทานอาหารอิตาเลียนด้วยกันนะคะ วันนี้เรามายุโรปทั้งทีต้องไปทานต้องไปทานอาหารอิตาลีนะคะ ทุกคน อืม ก็อร่อยใช้ได้ <laughs> เออเป็นอาหารฝรั่งเนาะมีแต่ชีสมีแต่อะไร ก็โอเคเราก็กินได้เหมือนกันนะคะ ก็ไปกับหลานสาวแล้วก็แฟนของเขาแล้วก็เพื่อนของเขาก็คุยกันสนุกสนานเฮฮา <laughs> คนละภาษาไปด้วยกัน <laughs> ก็ภาษายายมะลิก็จะพูดภาษาอังกฤษเขาก็จะพูดภาษา French แล้วก็พูดภาษาอิตาลี <laughs> มั่วตึ๊บ <laughs> เดากัน คนละภาษาไปด้วยกัน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็พาทุกคนไปดูหน้าตาอาหารของประเทศอิตาลีว่าเป็นหน้าตาเป็นยังไงอ่าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เยมลีก็จะขอไว้แค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะยายมลีลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมลีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บายเจอกันคลิปหน้าค่ะ